สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานบอร์ด เอส ที เอ็ม สามสิบสอง โดยเราจะมีเกม Rolling Ball มาสาธิตนะครับ โดยกับผมคือนายวินัทเจริญมงคล นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ส่วนเพื่อนผมคือ
นางสาววริษฐา ไกรสิทธิพงศ์ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สองวิศวกรรมศาสตร์ลาดกระบังค่ะ
ครับ โดย งานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของ assignment ของวิชา Computer Interfacing ของชั้นปีที่ สอง ครับ
สำหรับ demo โปรแกรม Rolling Ball นะคะ เราจะมาทำความรู้จักอุปกรณ์ต่างๆกันก่อน อันนี้นะคะคือจอ LCD เอาไว้ใช้แสดงผลค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น เอ ดี ซี เพื่อใช้ปรับทิศทางของบอลที่จะกลิ้งไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรา หมุน เอ ดี ซี ก็ทิศทางก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ต่อไป เป็นตัว Wake Up Wake Up ใช้เพื่อกดยิงนะคะ โดย เวลาที่เราจะยิงเนี่ย มันจะมีบาร์แสดงความแรงของลูกบอล มีทิศทางลูกบอล มีลูกบอลและ goal ซึ่ง goal เนี่ยเราจะ random ใหม่ทุกครั้ง สังเกตได้ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ hardware reset นะคะ ฟึบ goal ก็จะถูก random ใหม่ ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตอนแรกเราก็เริ่มจาก เลือก ทิศทางที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กด Wake Up ปึ๊บ อันนี้จะเห็นว่า อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าความแรงของบอลมันไปไม่ถึง จึงทำให้เครื่องพิมพ์ออกมาว่า Game Over นะคะ สกอร์ที่เราได้ก็คือ ว่าเราชูตแปลว่าเรากลิ้งลงไปได้กี่ลูก อันนี้ก็คือศูนย์ลูก แล้วก็ high score ก็คือที่เก็บค่าที่ผ่านมานั้นมี high score เท่าไหร่ ซึ่งก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะคะ อ่ะค่ะ ต่อไปเราก็ จะมีอีกปุ่มหนึ่งคือ Temper Temper เนี่ยนะคะจะเป็น Software Reset ค่ะ เพื่อใช้ Reset แต่ก็ยังสามารถเก็บ High Score ได้อยู่เพื่อที่เราจะสามารถแข่งขันกันได้ค่ะ ว่าแบบเนี่ยตอนนี้เราได้เราได้คะแนนเท่านี้แล้วได้คะแนนมากกว่า จะเก็บเป็น High Score ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนดีกว่า ต่อไปนะคะ แล้วก็ลองยิงอีกครั้ง อ่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรายิง โดนแค่ขอบขอบเนี้ย ก็จะ error อีกครั้งนะคะ เรามาลองใหม่ดีกว่า เราก็เลือกบาร์ที่ แรงแบบไม่น้อยไปไม่มากไป แล้วก็ rolling เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มันผ่านนะคะ เท่ากับว่าเราได้สกอร์มาหนึ่งคะแนนแล้ว เราก็จะทำการ rolling ต่อไปค่ะ ฟึบ อ่ะ ตอนนี้เรา กลิ้งได้หนึ่งครั้งนะคะ สกอร์ของเราก็จะเป็นหนึ่ง และ high score ล่าสุดที่เก็บไว้ก็คือเป็นหนึ่งก็คือคะแนนของเรา เท่ากับว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนชนะอยู่ ถ้าเล่นครั้งต่อไปเพื่อนได้คะแนนมากกว่าเราเพื่อนก็จะชนะ หรือถ้าเพื่อนได้คะแนนน้อยกว่าเราเพื่อนก็จะแพ้ค่ะ โอเค เรามาลองต่ออีกสักรอบแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ถ้าสมมติเพื่อนมาเล่น แล้วเขาได้สกอร์น้อยกว่าเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเออเนี่ย เขามีสกอร์เป็นศูนย์แต่ high score ที่เราเคยทำไว้เป็นหนึ่งก็ทำให้เขาแพ้และ game over ไปค่ะ ต่อไปเรามาดูดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าได้คะแนนเยอะกว่าเราเนี่ยจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้เราได้ไปสองคะแนนแล้วนะคะ สามคะแนนแล้วนะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราพลาดไปยิงแรงไปหน่อย ตอนนี้เราก็จะกลายเป็น คนชนะแล้ว เพราะเรามีสามแต้ม high score ก็จะเปลี่ยนเป็นสามค่ะ ค่ะ สำหรับ demo project เราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ